สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในรายละเอียดเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน คือเรื่องหนังสือเลิกจ้างเนี่ยทำไมเหตุผลที่เขียนไว้ในนั้นมันถึงเอ่อมีความสำคัญมากขนาดนั้น
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง
เรามีข้อมูลอ้างอิงหลักๆ มาจากคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับหนึ่งเลยนะครับฎีกาที่ หกเก้าเก้าหนึ่งสองห้าสี่สาม ซึ่งให้บทเรียนเรื่องนี้ได้ชัดเจนมาก วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะทำไมศาลถึงให้น้ำหนักกับข้อความในหนังสือนี้มาก แล้วมันส่งผลยังไงกับทั้งนายจ้างลูกจ้างบ้าง
ๆ ค่ะ คือเรื่องนี้มันเกี่ยวโยงโดยตรงเลยกับพรบคุ้มครองแรงงานปี สี่สิบเอ็ด นะคะ โดยเฉพาะหลักการเรื่องการเลิกจ้าง
ครับ
สิ่งที่แบบว่าเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้จริง ๆ ก็คือ ความชัดเจนของเหตุผล เหตุผลที่แจ้งณตอนเลิกจ้างอะค่ะ อันนั้นแหละที่มีผลผูกพันทางกฎหมายโดยตรงเลย
อ๋อ หมายความว่าไม่ใช่ว่าจะมาเปลี่ยนเหตุผลทีหลังได้ง่าย
ไม่ได้เลยค่ะ มันต้องชัดตั้งแต่วันที่แจ้ง
ๆ เข้าใจเลยครับ งั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองดูตัวอย่างจากคดีนี้กันหน่อยไหมครับ ฎีกาที่ หกเก้าเก้าหนึ่งสองห้าสี่สาม
ได้เลยค่ะ
คือในคดีเนี่ยลูกจ้างเป็นโจทก์ฟ้องนายจ้างจำเลยว่าเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
อืม
ฝั่งนายจ้างก็สู้คดีเต็มที่เลยครับ ยกเหตุผลมาเยอะมากในศาล เช่น บอกว่าลูกจ้างไปทำงานให้คู่แข่งนะ ละทิ้งงานนะ ฝ่าฝืนระเบียบซ้ำๆ ทั้งที่เคยเตือนแล้วอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ พยายามยกมาหลายเรื่องเลย เพื่อจะบอกว่าการเลิกจ้างมันสมเหตุสมผลแล้ว
ครับ แต่แต่ตรงนี้แหละ ที่มันแบบพลิกเลย
จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ คือถึงแม้นายจ้างจะอ้างเหตุผลมาสารพัดในศาลเนี่ย สุดท้ายศาลฎีกาท่านยืนตามศาลแรงงานกลางเลย คือดูเฉพาะเหตุผลที่มีอยู่ในหนังสือเลิกจ้างเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ เหตุผลอื่นที่นายจ้างเพิ่งมายกตอนสู้คดีในศาล ถ้ามันไม่ได้อยู่ในหนังสือเลิกจ้างฉบับแรกที่ให้ลูกจ้างไป เอกสารหมายลสามในคดีนั้นศาลท่านก็ไม่รับฟังเลยค่ะ ถือว่าเอามาใช้อ้างเป็นเหตุเลิกจ้างไม่ได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ค่ะศาลฎีกาท่านอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะทำนองว่าการที่นายจ้างไม่ได้เขียนเหตุผลอื่น ๆ ลงไปในหนังสือเลิกจ้างตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็เอ่อแสดงให้เห็นว่าตอนที่ตัดสินใจเลิกจ้างจริงๆอ่ะนายจ้างติดใจอยู่แค่สาเหตุที่เขียนไว้เท่านั้น ไม่ได้ติดใจจะเอาสาเหตุอื่นมาเป็นเหตุผลในการเลิกจ้างแล้ว
อืม เหมือนการตีกรอบตัวเองไว้ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการจำกัดขอบเขตของเหตุผลไว้นะตอนนั้นเลย
โห พอฟังแบบนี้แล้วชัดเลยว่าตัวหนังสือเลิกจ้างนี่มันมันสำคัญจริง
สำคัญมาก ๆ ค่ะ ในทางกฎหมายแรงงานนี่คือหลักการเรื่องความเป็นธรรม ความชัดเจน ลูกจ้างต้องรู้เหตุผลที่แท้จริงณวันที่เขาถูกเลิกจ้าง
เพื่อจะได้ปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้ถูก
ถูกต้องค่ะ การที่ศาลไม่ฟังเหตุผลที่มาเพิ่มทีหลังเนี่ย ก็เพื่อป้องกันการกลั่นแกล้ง หรือการหาเหตุมาอ้างเพิ่มเติม ซึ่งมันอาจจะไม่เป็นธรรมกับลูกจ้าง
เข้าใจแล้วครับ งั้นสรุปว่าทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรในทางปฏิบัติล่ะครับ
ก็แปลว่า หนังสือเลิกจ้างไม่ใช่แค่กระดาษแจ้งเฉยๆค่ะ
ครับ
แต่มันคือบันทึกเหตุผลอย่างเป็นทางการที่ผูกมัดนายจ้างเลย
ผูกมัดเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเรื่องไปถึงศาล นายจ้างจะต่อสู้ได้แค่ในกรอบเหตุผลที่เขียนไว้ในหนังสือฉบับนั้นเท่านั้น
จะมาอ้างเหตุผลใหม่ๆ เพิ่มเติมทีหลัง คือ คือฟังไม่ขึ้นแล้วในประเด็นเหตุแห่งการเลิกจ้าง
ถูกต้องค่ะ ในประเด็นนั้นคือฟังไม่ขึ้นแล้ว เพราะหนังสือเลิกจ้างนี่เป็นเอกสารที่ต้องบอกว่ามีความสำคัญในเชิงกลยุทธ์มากๆ ในกระบวนการเลิกจ้าง มันคือหลักฐานสำคัญที่กำหนดเหตุผลอย่างเป็นทางการตามกฎหมายเลย ซึ่งก็สอดคล้องกับพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบเจ็ด วรรคท้าย แล้วก็มาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า เรื่องเหตุยกเว้นค่าชดเชย ที่ต้องระบุเหตุผลให้ชัดเจน
อืม ชัดเจนมากครับ
การสู้คดีก็จะไปวัดกันตรงเหตุผลในหนังสือนี้แหละค่ะเป็นหลัก
เป็นประเด็นที่น่าสนใจและกระทบโดยตรงจริง ๆ ครับ ทีนี้มันก็มีคำถามชวนคิดต่อนิดนึงนะครับว่า พอเรารู้แล้วว่ากฎหมายให้น้ำหนักเฉพาะเหตุผลในหนังสือณตอนเลิกจ้างเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อวิธีที่นายจ้างเอ่อเลือกที่จะเขียนหรือไม่เขียนเหตุผลบางอย่างลงไปไหม มันอาจจะมีเรื่องของกลยุทธ์อะไรที่ทั้งฝ่ายนายจ้างหรือแม้แต่ลูกจ้างเอง ควรจะคิดถึงจากบทเรียนนี้ เพื่อให้กระบวนการมันชัดเจน เป็นธรรม ลดปัญหาตั้งแต่ต้นทาง ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดได้จริง ๆ ค่ะ